ผู้พาเว้าบ่
ไปทำอะไรกินข้าวหรือยัง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นอยู่อ้าย
อ่า
วันนี้วันนี้น้องอันคุณรจนากินข้าวกับอะไรวันนี้
วัน
กินข้าวกับป้า
กินข้าวกับปลา
แม่น
อ๋ออร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอ๋ออร่อย
เออ
เว้าได้อยู่
และและลูกๆล่ะกินกินกับอะไรลูกๆน่ะ
กินกับไข่
กินกับไข่
กินไข่ไก่บ่
กินไข่ทอดนี่แหละค่ะ
สบายดีสบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนเบิดสุหมองสุบอนเนาะบ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าอยู่ภายในประเทศหรืออยู่นอกประเทศก็ได้พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบอส Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ามานี่ก็พอดีว่ามี เอฟ ซี เม่นเข้ามาเนาะว่าไปถ่ายคลิปน่ะลองพาน้องรจนาเพิ่นน่ะเว้าไทยลองเบิ่งดูเพิ่นว่าเนาะก็เพื่อยืนยันที่แท้จริงเพราะว่ายังมีหลายคนน่ะยังบ่เชื่อปานใดพี่น้องก็เอาเป็นว่าไปเว้าไทยนำกันพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเวียงชัยเพิ่นก็ได้ขึ้นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยมากับทีมงานกันหลายๆคนแต่ว่ามีผู้ไปกินเพอก็มีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้อยู่ก็สิท่ายท่าเนาะเอาเป็นว่าไปพบไปพร้อมพ่อๆกับบ่าวบอสเลยเนาะไปมันจังบ่เสียเวลาเนาะเว้าหลายไปก็มันเสียเวลาพี่น้องไปอ่าไปกันเลยพี่น้องบ่าวเวียงเพิ่นก็กำลังขึ้นไปทดลองก่อนแล้วว่าซั่น
เออนั่งกับแม่นะลูกนั่งอยู่กับแม่นะเออ
อ่า
สบายดีอยู่ล่ะสบายดีอยู่
ขึ้นมา
นายเนาะผู้นี้เนาะบ่ค่อยอัน
โอ้บ่าวเวียงมาก่อนสบายดีโดยโดยโดย
นะ โดย โดย บ่ค่อยปากผู้น้องเพิ่น
ฮะสบายดีเอ้ยรจนา
ไปดิ
อนุญาตติดไมค์เด้อ
เออ นี่อันน้องเปิ้นกับน้องปัดผู้เด็กที่โคตรอยู่ไทยอย่าหยอกกันเด้อล่ะเด้ออย่าหยอกกันเด้อเดี๋ยวมามื้อหน้านี่ว่าสิซื้อมาให้กินนั่งเล่นอยู่หั่นนะ
ไป ยั่วน้องไปไหม
เอาไปเยี่ยวกัน
อืมเออโดย
อ้อมมา
ตักน้ำเต็มบ่ได้อมหยังอ่ะนะมะม่วงมะม่วงเอามาใช้มะม่วง
มาเลย ไปละยั่วน้องอะไปเอาหมากใหม่เอาหมากยิงยองพุ่นไว้มังหวดพุ่นไว้ไปไหมอีตอกไปแล้วนั่นไว้
กินได้ข้าวชุมเจ้ามื้อนี้น่ะจะโรยแล้วอ๋อจะโรยแล้วกินมะม่วง ตอนนั้นอยู่ไทยอันนี้เว้าได้เด้อบ่ใช่น้องพัด
เว้าเป็นไทยได้แหละไอ้มันกลับมาอยู่นี่มัน
อ๋อ
บ่ได้ปากแล้วปากเราถึงแต่ก่อนก็มันเว้าครับครับละมวนแล้วนี่
เว้าครับเป็นบ่ฮะเว้าครับอยู่ ครับ ครับผมบอกก่อน ครับผมฮะ ครับผม
เว้าดังๆง่าย
<laughs> เว้าหลังอยู่
ครับผม
เอ
โอ
อ
้
เราเว้าทั้งมวลน่ะไอ้
เอา
อ่านับนมมือก่อนสวัสดีครับ
เราอยากอาย สวัสดีครับไหม
เว้าอยู่
สวัสดีครับ
อ่าเว้าได้อยู่นะกับพ่อแม่ชวนเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเว้าลองเว้าเบิ่งดูเบิ่งง่าย
ขึ้นเลยได้เลยครับ
โอ้สุดยอดเนาะ
โอ้ ตบมือไป
เว้าคู่มือนั่นแหละอายแต่เราอยากอายแต่เจ้า
โอ้ เออ
อ๋อ
โอ้คำเว้าอยู่กับซุมเจ้านี่เว้าอยู่
เว้าอยู่
โอ
คือเขาเล่นนั่นน่ะหมู่นั่นเว้าน่ะได้ว่าเขาเว้าอะนะผู้นี้ละเว้าว่าอลินั่นเว้าน่ะได้ว่าหมู่ว่ะ
้ โอ้ อ๋อ
รวยนั่นเว้าน่ะได้ว่าไก่ว่ะเขาตอบคำถามกันนะนะ
โอ้ โดย
คันคนหลายมี
อืม
หลายคนเข้ามาแล้วเขาอยากอาย
นั่นแหละเวลา อันนี้บ่เวียงก็สิอยากบอกหน่อยหนึงเวลาเจ้าอยู่กับลูกกับหยังก็ อ่าพยายามสอนนำเนาะเว้าโลยเว้าห่ยังเนาะ
แม น แม่นแม่นเพราะว่า
เจ้าอ่า
หลาย เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกแนะนำเนาะ
แม่น
ว่าให้สอนน้องเพิ่นเว้าภาษาไทยแด้ว่าก็หลายคน
โดย ให้เว้าโลยเว้าหยังแหละลูกก็สิเว้านำ บ่ให้บ่ให้เว้ากูเว้ามึง
มันบ่สุภาพเนาะ
โดย
คนน้อยให้บาด
อะไร
อืม
อะไรอะไรดุ
นี่ล่ะเขาเว้า เละเปะเปาะไป
ไปไปโรงเรียนนี่ไปนั่นไหนไปโรงเรียนเว้านั่นไหน
เว้าลาวนั่นล่ะลาวก็ผู้นี้เว้าลาวแหละ
ฮะ ไปโรงเรียนนะ
แม่น
เว้าลาวเว้าแบบใดเว้าภาษาเทิงนี่บ่หรือว่าเว้าภาษาชุมข้อย
เว้าก็แบบแต่เจ้านี่แหละ
ไปโรงเรียนอยู่บ่อยากไปอยู่บ่โรงเรียนน่ะ ฮะอยากไป
ยาก
อ๋อ ไปลองเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเรียนไปลองเบิ่งเด้อเพิ่มนี่
นี่ปุ่มมิกก็มีแหละ
เพิ่มมิกชื่อมาให้น่ะเด้อ
ผู้ละอันผู้ละอัน
ลองเรียนไป มันจังสิรู้จัก
แม่นมันจังสิไปได้ไกลเนาะ
เลย
ถ้าเกิดว่าเป็นแต่ภาษาเดียวภาษาท้องถิ่นตัวเองไปหม้องอื่นบ่ได้ได
โรงเรียน
บ่ได้
เนาะ
ไม่ใช่ภาษาเลย
แล้ว
อ
อืม
แต่ไม่รู้ด้วย
ืม
มันเป็น
เจ้าสมมุติไปไทยนี่เจ้าจะได้ไปเข้าโรงเรียนถึงเจ้าน่ะ อยากไปอยู่บ่ไทยน่ะ
พอดีก็เขามีของเจกมีของขวัญให้แหละ
ไปบ่อยากไปบ่ ฮะ เอาเจ้าเรียนเก่งเพิ่นมีของขวัญให้ได
เฮาก็ ตอนเป็นเด็กน้อยเข้าได้ห้องสมุดเฮา
อ๋อ
เข้าไปอ่านนิทานอ่านช่างนี่แหละ
โดย
นิทานตำนานพื้นบ้านนั่นแหละเขามีของเจกให้เฮาก็
อืม โดย
มีรางวัลให้
เออคำผู้ใดเรียนเก่งมาหยังกับเพิ่นสิมีรางวัลให้อยู่ไทย
บ่ได้เก่งปานใดละเฮาอะพอ
มีรางวัลแบบเออให้ดึงดูดอย่าให้เด็กน้อยเข้าโรงเรียนเนาะ
อ่านออกเขียนได้นี่แหละ
แม่น
อีกอย่างหนึ่งก็บ่มีหนังชื่อหนังชื่อกอไก่ขอไข่นั่นเฮาถามหาตามตลาดนี่บ่มี
อืม โดย
อ๋อถ้ามีชื่อมาให้น้องเรียนเนาะ
คันมีแล้วเขามักเบิ่งนั่นแหละคือปุ่มภาคทองฮะน่ะมักเบิ่ง
อย่าเด่นนะลูกมันเดือยนะ
เขาเบิ่งนะ
บาดมือเนาะ
อย่าเด่นอย่าเด่นมันสีบาดมือ
บ้านเฮาเรามีหนังชื่อกอไก่ขอไข่ได้
อ๋อ
มีนั่นเขาจึงเป็นเขียนนั่น
ลงมาไปเขียนแล้วเหรอ
เป็นสิเขียน
ว่าเป็น
ใช้บ่เวียงเจ้าว่าสิให้เพิ่นเรียนเว้าภาษาไทยให้แบบว่าให้เพิ่นลองดู
ไกลขอไป เราเราบ่เว้าได้คำเฮาบ่เว้านำลาว
ต้องเฮาเว้าไทยนำบ่
แม่นเฮาต้องเว้าไทย
ลองดูเจ้า
นะ
เจ้าเป็นบ่ลองดู
เฮาสิเว้าไปได้ตัว
<laughs>
โอ้ยสิสิบ่ลามาบ่เนาะ
บ่บ่บ่เฮาแบบว่าเฮาก็ต้องเรียนแบบนี้
อ๋อ
เฮาเว้าแบบเฮาไปทำงานอยู่ไทยเลยนะแบบว่าเว้ากับพ่อค้าไทยเลยตอนนี้สมมุติว่า
บ่ อ๋อ
ลองมึงดูเจ้าผู้เคยเนี่ยนะข้อยจะบ่เก่งปานใด
ข้อยก็ย้านมันแบบว่าตกลาวแน่นะตุ
นั่นมันพอดีคน
เว้าคำหนึ่งช่องคำอีกหน่อยออกลาวอีก
อ่า
นั่นจะอายเขาเลยนะ
อันนั้นล่ะเฮาว่าจึงอันนั้น
อ๋ออ่าเนาะ
คือแต่เจ้าเป็นค่อยนี่นะ
โดยโดยแปลว่าอืมคำว่าไทยบัดย่านมันตกลาวคำคือเฮาไปลาว
แม่นอาย
เออ
ลาวสิว่าไทยบัดย่านออกเป็นลาวทึก
ญาติออกลาวถึง
เลยบ่เว้าดีกว่าเนาะหรือสิให้เว้าอยู่บ่มันก็
อ๋อ
นะมาแล้วฝนนี่อาย
บ่ถนัดมันบ่เรื่องเนาะ
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วเด้นี่
มันตกเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ
อืม้สิเมื่อจังได๋ทางทีมงานเฮาบาดนี้
เด้อ ตรงหำนะบัดนี้พี่น้อง
อ้าย
อย่าเล่นน้อง
ตายบาดนี้ฝนห้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เว้าได้อยู่
เว้าได้อยู่เนาะ
คันเขาเว้าใช่นะ
คันคันมีผู้พาเว้าบ่
ไปทำอะไรกินข้าวหรือยัง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นอยู่อาย
อ่า
วันนี้วันนี้น้องอันคุณรจนากินข้าวกับอะไรวันนี้
วัน
กินข้าวกับป้า
กินข้าวกับปลา
แม่น
อ๋ออร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอ๋ออร่อย
เออ
เว้าได้อยู่
และและลูกๆล่ะกินกินกับอะไรลูกๆเนี่ย
กินกับไข่
กินกับไข่
กินไข่ไก่บ่
กินไข่ทอดนี่แหละค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
กินทอดไข่ลูกๆกินทอดไข่
ไปบันตะนุ่นดิ
อ๋อ
ลูกๆนี่เคยกินข้าวสวยไหมข้าวหุง
ไปบันนี่
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
เรื่อง
อ๋อลูกๆนี่ไม่เคยกินข้าวสวยข้าวหุงเลยเคยกินแต่ข้าวเหนียวเท่านั้น
กินข้าวเหนียวนี่
โดย
อืม
ไม่ใช่
แต่อ่าคุณรจนานี่แบบอ่าแกงหน่อไม้เป็นไหม
เป็น
แกงเป็นเนาะอย่าหยอกกันจี้อย่าหยอกกันอืมแกงหน่อไม้ก็เป็น
Gọi đi,
เป็นเป็น
gọi đi, gọi đi.
<coughs> แต่ว่าปล่อยให้เอื้อยเพิ่นเว้าเองก็เพิ่นก็
เพิ่นอาย
เออเพิ่น
บ่ง่ายๆซะ
โดย
เอาต้องบอกกับเพิ่นนะ
แม่นเราต้องเว้าคำใดเราก็ต้องเว้าไทยเด้อบาดนี้เนาะ
อ๋อ เลย เออ เรา เราคำใดก็ต้องเว้าไทยเพิ่นจังสิเว้าไทยนำถ้าเฮาเว้าลาวนำเพิ่นเพิ่นก็สิเว้าไทยนำเฮามันบ่คือ
โดย
อ๋อ
โดยเนาะ
คันไปทำงานอยู่ไทยก็เฮาเป็นเว้าทุกม่วนอ้าย
อ๋อคำไปไทยนี่เป็นเว้าทั้งมวลเนาะ
แม่น เอ้าตกอยู่ประเทศเฮาแล้วก็ต้องเว้าล่ะ
โดยโดยว่าง่ายว่าตกหมูแห้งเป็นแห้งตกหมูกาเป็นกา
แม่นอ้าย
โดย
โดยอ่ะ เออ
บ่แม่นน่ะลืมภาษาดอกมันบ่มีผู้เว้านำนี่แหละ คือคนไทยเข้ามาบ้านนาเคนั่นก็เฮาเว้า
เพราะว่าคน อ๋อมีคนไทยมาบ่
อ๋อ เจ้าเคยพ้อคนไทยมาบ่
แถวจังหวัดศรีสะเกษบุรีรัมย์นี่แหละ
อ๋อ
เพิ่นมาหยังอะนะ
อ้าย มาช่วยเรือช่างวัดช่างวานี่แหละเขามาคุปีได้มาทอดพระป่า
อ๋อ
คนไทย
อย่าหยอกกันกี้อย่าหยอกกัน
อย่าเล่นล่ะ
คนไทยแท้ๆเนาะมานะ
แม่นอ้าย
โอ้น้ำใจงามอันนี้เนาะ
เราก็เอา
อ๋อ
มาช่วยวัดอยู่ลาวเฮานี่
อะ แม่นอาหารอยู่อาหารกินนี่แหละเอาให้เฮาหาบเมื่อเรา
อืม
ไล่คนมาเป็นรถทัวร์แล้วได้ไอ้ห้าหกคันรถพุ่น
อ๋อ
รถบัสคันใหญ่ๆนั่นแหละฮะ
อ๋อ และเขาถามเขาถามคุณไหมว่าอยู่จังหวัดอะไร
ถาม
อ๋อ
เฮาก็ตอบว่าอยู่จังหวัดชลบุรีโอ้มาตกทุกข์ได้ยากอยู่นี่เนาะลูกว่า
อ๋อมีคนอยู่
อ๋อ
ที่ประเทศไทย
โด
อ่ามา
ย
เขามาช่างวัดอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
คูปี้อายเอ้ยเขามา
อืมปีนี้ได้เห็นแล้วบ่ปีนี้
ยังอาย
อ๋อ
ยังบ่มาฮอดด้อยยามเขาทอดกฐินพุ่นละมา ยามทอดผ้าป่าพุ่นละ
อ๋อโดยเนาะ อืม
คิดอ่าคิดว่าจะกลับไปไทยนี่แบบว่าจะ ไปอยู่ที่ชนหรือว่าจะไปอยู่ที่ไหน
บ่ฮู้จักทั้งมวลละอาย
<laughs>
บ่มีบ่อนไปอายคัน
ยังไม่รู้เนาะยังไม่รู้ อ๋อแต่ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ขอแค่ว่าไปอยู่ที่ไทย มีมีงานมีการทำ อ๋อ
ขอแต่บ่ให้แยกกับลูกกับผัวเนาะ
ครับ
อ๋อโดย โอ้เด็กน้อยดื้อเนาะ
เลย
ไปแม่ลงเล่นตารางแม่ล่ะ
ต้องเรียนกระล่างพี่ เนาะ
ลงเล่นตารางพุ่นวะ
ต้องไปเรียนกระล่างไปหยอกกันนะไป
มันดื้อโพดรบกวนผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเนาะ
แม่ เลย
อืมฝนก็เริ่มลงเม็ดมาแห้งเข้าแห้งเข้าละพี่น้อง
โอ้
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน โอ้ฝนตกแล้วบัด
ตกแห้งขนาด ตกใส่สังกะสีเสียงดังโป๊ะเนาะ อ่า เฮ็ดจังไดบาดเนี่ยเสียงคือดังแท้
เสียงฝนแห้งเนาะ
โดย
เปียกได้อ้ายเอ้ยนั่งอยู่นี่เปียกหมดเลย
โอ้ยับเข้ามาพี่บ่
โอ้ เปียกว่า
เจ้าก็ยับกลับไปพี่แค่หน่อย
อ่าเคลื่อนที่ก่อนฝนตกพี่น้อง
เออ นี่ อ๋อ
ให้พี่น้องมันก็ นี่เลย คนกำลังลงเม็ดพี่น้องจานเพิ่นเฮ็ดมาอยู่
ฝนตกแล้วพี่น้องอยากนั่นว่าฝนตกเนาะ
ลงเล่น
อ่า
อ๋อชุ่มเย็น ชุ่มเย็นบรรยากาศชุ่มเย็น
โอ้ น้อยเพิ่นขนาดดีใจขนาดแล้วฝนตกเขาสิลงแล่เล่นแล้ว
แม่ เว้าง่ายๆว่า ทางน้องรจนานี่เว้าไทยนี่เว้าไล่ถ้าว่ามีคนเว้านำ
แม่นอ้าย
แม่
ถ้าว่าเฮาเว้านี่ยังเทื่อเฮาก็บ่อยากเว้าปานใดยันมันตกอ่าตกลาวเนาะแบบเดียวกับลาวแล้วก็สิคิดแบบเดียวกับ
โดย เฮาก็
เฮานี่แหละแต่ว่าถ้าว่าในเมื่อถ้าว่าได้อันกลับไปอยู่พุ่นนี่เว้าไล่เนาะ อ๋อ
อืม
แต่ว่าไปกลับไปอยู่ไทยบ่ว่าสิอยู่ไสก็อย่าถ้าว่าได้อยู่ประเทศไทยนี่ อ่าอยู่เบิดถ้ามีงานเฮ็ดว่าง่ายๆซะ
โดย
บ่ได้เลือกดอกเฮานะ
อ๋อบ่ได้เลือกเพราะว่ามีงานมีหยังเฮ็ดแนวอัน
ก็
เฮาสิบ่อดอยากเนาะ
โดยแต่หลายๆคนนี่
คันเลือกแล้วก็ตายแล้วหาย
เอ้ย
อืม
บ่ได้เลือกงานการเนาะ เฮาก็เก็บงานขี้ขยะนั่นเคยเก็บได้อ้าย
เก็บ
เคยเก็บขยะ
ขวดนะบ่
แม่น
อ๋อ
ไป ดำพัวเฮาลงไปดำพัวนี่แหละ บ่มีงานเฮ็ดบัดนี้แหละ
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ไส
อยู่ระยอง
อื
อยู่
อ๋อ
อยู่จังหวัดระยองนี่แหละ
ม
โอ้เก็บขยะอยู่ อยู่ระยอง
เป็นทางทางใหญ่ๆแบบนั้นแหละทางเขาใช้น้ำนั่นแหละ
อ๋อแบบทางน้ำทางกันบ่
เออ
แม่น
มีขวดมีหยังกันบ่
เก็บแล้วก็ปู้เฮาจน
มาเก็บขวด
อ๋อ
อดเอาชื่อ
อ๋อ
อยู่บ่ได้เฮาเล่นนี่
อ๋
เออ
อ
อยู่ได้เดือนหนึ่งชื่อเล่นนี่
อ๋อ
เฒ่าแก่ก็บ่เอาเงินให้เลย
อ๋อ
อืม
คือว่าเฒ่าแก่โกงนั่นนะเฮาอยู่บ่ได้เฮาต้นเมื่อนำพัวนี่แหละ อย่าสิเล่นล่ะ
ใช้หยอกกัน
เก็บงานทายะนั่นแหละเฮาก็ได้
อืม
บัดนี้แหละยายอยู่ชวนทุเรียนมังคุดบักเงาะแหละใครแน่เฮาเฮ็ดได้
อ๋อ
อืม
เฮ็ดงานขี้ยันอู้จักชังจักชังครบหมด
งานชวนนี่ว่าง่ายๆว่าเฮ็ดไร่เนาะ ชูเดชชูโหดนี่เฮ็ดไร่
แม่นเก็บมังคุดเก็บบักเงาะก็เขาเก็บเป็นโล
อื
นั่นนะอายมันจึงได้หลายผู้ใดเฮ็ดหลายได้หลาย
ม โดยโดยโดย
มังคุดนี่
ไปเฮ็ดนั่น อันนี้นี่บ่ เฮ็ดงานขยะนี่ไปเฮ็ดเดือนหนึ่งบ่ได้เงินซ้ำออกก่อน
แม่น
ครับ
เอาเก็บค่าขวด เล็กขวดแก้วนี่ตั้งหากเขาว่าอยากให้บ่ให้เลย ฮอดชิ้นเดือนใกล้ชิ้นเดือนมาบ่เห็นจ่ายเลยย่าชนะเฮาเล่นนี่นะ
เลย
เขาว่าผู้ใดนี่ปืนยิงทิ่มว่ายิงทิ้งแล้วแหละเฮาว่า
โอเคว่าบ่
บ่ทันหัวเฮาดอกเฮาพอดามบ่ดี
อืม
หัวเฮาก็ โทรใช้รถเมาแล้วก็เฮาอ่านไป
อืม
มาลัดอยู่ทางนี้เด้ออ้ายเด้อตลาดนัดชุมเชงนั่นแหละ
อ๋อ
พากันหนีมาลาวเลยบ่
พากันนี่ย้ายงานใหม่
ได้ย้าย โอ้ย้ายงาน
บ่ทันหัว
อ๋อ
ใหม่
เฮาดอกเฮาว่าผู้ดามบ่ดี
<laughs>
อยากยิ้มทิ้งยิ้มยิงทิ่มนั่นแหละเฮาไปตลาดก่อนเด้อเจไป โทรแล้วโทรใช้รถเมาเขา
เพิ่นก็ฮู้อยู่บ่ว่าเจ้าเป็นคนไทย
ฮู้แล้วอาย
อ๋อ
ฮู้แล้วก็
บ่ง่ายๆเพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ดนำเพิ่นหั้นอยากให้เฮาออกไป
เงินเดือนก็บ่เห็นจ่ายเลยโอ้ เบิกเงินก็คงมันยากนี่ อยากเบิกเงินเมื่อบ้านไงบ่มี
โดย
เลย
แต่เว้าง่ายๆอะเจ้านั่นเป็นคนฉลาดอยู่หากแต่ว่า อ่าเฮาก็อยากให้งัดเอาความฉลาดนะออกมาเนาะ
อืม
ออกมาสอนลูกสอนหยังเนี่ยให้เว้าให้หยังแบบ
แม่น
ให้มันสิได้เข้าใจจักแล้วจังเทื่อ เว้าง่ายๆซะพี่น้องฟังไทยเดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นยังอ้ำๆอึ้งๆเว้าตรงๆเลยอันนี้น่ะ
โดย
เพิ่นอ้ำๆอึ้งย้อนว่า ซุมเจ้าบ่เว้าไทยเพิ่นบางคนก็ยังบ่เชื่อเท่าปัจจุบันนี้บางคนก็ยังบ่เชื่อขนาดว่า
หลายหลาย
มีคนออกมายอมรับว่าเจ้าเป็น อ่า คนไทยแล้วก็มันก็หลายอยู่คนบ่ยอมบ่ยอมรับบ่เชื่อ
แม่น
เนาะเพิ่นน่ะว่าเฮาน่ะขี้ตั๋ว ว่า อ่า สร้างคอนเทนต์ว่าง่ายๆซะ
โดย โดย
นี่แหละ
เพราะว่าจะ
อ่า
น้องรจนาบ่ได้เว้าไทยเด้เนาะ
โดย มันบ่เว้าไทยบัดนึงมาบัดเฮาเว้าไทยบ่เก่งบัดนี้
แม่น
ก็สิเว้ากับเพิ่นก็ถ้าเว้าไทยเก่งก็ต้องเว้าใส่กันแหละ มันก็สินั่นแต่เว้าไปทั้งเทื่อก็เฮาก็ย้านเกิดดราม่าแน่เนาะ บางเทื่อบางที
แม่น
เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นเพิ่นอยากเว้าเพิ่นก็เว้า พูดบ่ถูกก็ยังอยากพูดหั้นนะ
โดย แม่นแม่นแม่น
ก็ต้องแบบว่า อ่า มีแต่ว่าอยากให้อ่าบอกสอนลูกพยายามอยากให้ลูกเจ้าฮะ ไป อ่าเฮียนกับหมู่น่ะไปดึงไปหยังกับหมู่อยู่โรงเรียนนี่มันสิได้รู้จักเนาะอ่าหนุ่มมือหนุ่มหยังครูเพิ่นก็สิบอกเนาะ
อย่าง อยากให้ รู้จักความเนาะผู้ใหญ่เพิ่นเม้นมาก็หลายได้
โดย แม่น
แนะนำมาว่าให้บอกสาวรจนานะบอกสอนลูกแหน่ว่าซั่น
โดย
เพราะว่าเห็นลูก เจ้าน่ะดื้อแฮงหลาย <laughs>
แล้วก็อ่า เพราะว่ามันคล้ายๆแบบคันเผาตองเดืองเขายังปรับโตเลยเด้เดี๋ยวนี้เนาะเด็กน้อยเผาตองเดืองเนาะ
โดย
อ่าอันนี้ก็ เป็นคนอยู่ในอันบ่ง่ายๆว่าเกือบ อยู่ใกล้ชุมชนนั่นแหละบ่ง่ายๆใช่แถวนี้หากแต่ว่าคล้ายๆคนป่า เว้าลาวบ่ได้ เวลาเพิ่นอยู่นำกันเพิ่นสิเว้าแต่เราเทิงเนาะ
แม่น
เพิ่นสิเว้า
เว้าได้ก็อยากให้ฝึกเว้าลาวพร้อมเนาะ
แม่น
เพื่อไปไสมันจั่งสิได้เอาตัวรอด
โดย บางคนก็ เอฟ ซี คือเพิ่นมิ่นมาน่ะว่า อ่าเว้าลาวให้มันรอดก่อนจังให้เพิ่นเว้าไทยว่า <laughs> อันนี้ก็
<laughs> ก็มีเนาะ
มีคือกัน นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันหลายอย่างต้องเรียนรู้เด้เนาะ
ต้องอยากให้เข้าใจ เอฟ ซี อยากให้เข้าใจนำหลายๆคน
อ่า
ว่าเฮาก็พยายามแบบว่าก็ บอกอ่า ไปนี่แหละปรับปรุงไปนำเรื่องเรื่องที่ว่า เพิ่นสิ ไปไทยหรือบ่ไปไทยนี่ มันขึ้นอยู่กับอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยตัวนี้ก็
แม่น
เนาะ
มาเว้าร้อยบ่ได้เนาะ
บ่ร้อยบ่ได้คือทางทีมงานเฮานี่ก็ ส่วนหลายก็เว้าคำว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เป็นสะพานบุญ
ต้อง
ให้ไปส่งอยู่ท่าหรือว่าไปส่งอยู่กงสุลนี่ก็ เฮาก็สามารถไปได้เนาะ
ถ้ามีคายเนาะ
แม่นคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้พาไปเด้อพาครอบครัวของนางสาวรจนาไป
แม่น ได้
อ่าเดินเรื่องจังซั่นจังซี่เว้าง่ายๆซะคำได้ลงแต่เฮือนไปนี่มันต้องใช้เงิน
แม่น ขนาดอยู่เฮือนยังได้ใช้อยู่แล้วเนาะก็เชิญสิลงเฮือน
วัน แม่น ว่าทีมคือทีมงานเฮานี่ก็บ่ได้แม่นว่ามีเงินถุงเงินถังพอปานใดอะนะ
บ่บ่ มีแต่ว่าเป็นสะพานบุญซื่อๆเนาะ
เลย เป็นสะพานบุญให้หลายๆคนหลายๆท่านรู้จักเฮาเข้ามามื้อนี้ก็เออ
ได้
มาคือพ่อบอยเพิ่นได้เข้ามาชวนมาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็
อืมเอามอบเงินบ่
แม่นก็ต่างว่ามาเยี่ยมน้องเพิ่นแน่ว่าน้องเพิ่นลูกเพิ่นบ่สบายมื้อน่ะเนาะ
เอ่ อ แม่
มาเยี่ยมเบิ่งก็เพิ่นเซาแล้วเฮาก็ดีใจ อ่าเอฟซี
แม่นเพราะ
หลายๆท่านเพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นฝากความคิดฮอดคิดถึงฝากเป็นห่วงบางเทื่อเพิ่นก็ บ่อยากให้อ่าตุ้มหลายว่าอากาศมันร้อนร้อนแฮงเนี่ยมันบ่คืออากาศปกติเนาะ
โดย
ถ้าเฮาตุ้มหลายก็ย้าน เด็กน้อยมันบ่สบายแม่นอยู่ยังน้อยๆว่า บางคนก็ว่าย้านบ่รู้จัก
มันก็ ก็เริ่มได้เดือนแล้วเด้เนาะ
โดย
ก็เริ่มผิวหนังเริ่มแก่แน่แล้ว
โดย
มันยาอ่อนปานใดแล้ว อ่า
สิประมาณนี้แหละเนาะบ่าวบอสเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าบาสีเว้าไทยกับสาวรจนาก็เฮาก็เว้าบ่เก่งนี่
เฮาก็เว้าเก่งก็สรุปก็
<laughs> เดี๋ยวเฮาต้องไปฝึกมาก่อนจังมาเว้ากับเรา
อ่าเพิ่นก็เว้าได้เนาะสรุปแล้วก็แบบว่า
แม่น โดย
เพิ่นเว้าค่ะก็เป็นเนาะเป็นบ่
โดย
เป็น
ค่ะไหม
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อ๋อ
เว้าเป็น
อ๋อ
ว่าง่ายๆว่าคำว่าเฮาอัน อันนั้นก็
คันมีคนเว้าแล้วเฮาเว้าได้นะฮะนะฮะ
อ๋อคำมีคน
เว้าได้บ่ก็ขอบคุณทีมงานเว้าเป็นภาษาไทยที่เข้ามา
อ่า
ช่วยเหลือนี่
แม่น
เว้าได้บ่
ลองเว้าเป็นภาษาไทยว่าขอบคุณทีมงานที่เข้ามา
ลองเบิ่งดู
ช่วยเหลือที่เข้ามาถ่ายคลิปของเรา
ขอขอขอบคุณทีมงานบ่าวบอสบ่าวบอยนี่นะฮะที่มาช่วยเหลือ
อยากเก่งเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เด้อเด้อเอาเอาเป็นว่าเนาะ
เอาบ่เป็นหยังเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังใดก็สิได้ขอ
เด้อ อ่า
จบคลิปลงเนาะ
โดย
อ่า สวัสด
อ่าสวัสีดี
สวัสดี
โดย
โดย อ่าเนาะพี่น้องก็สรุปแล้วก็คือ <laughs> เอื้อยเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งตามเคยพี่น้องแปลว่าเพิ่นมาอยู่เฮิงก็แต่ว่าพอได้เพิ่นว่าเนาะ อ่าก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยก็ รอลุ้นตอนต่อไปแล้วพี่น้องมีหยังก็ทางทีมงานเฮาก็สิคอยอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนำกันสู่คนนั่นล่ะพี่น้องถ้ามีหยังคืบหน้าจังใดกันเนาะพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้สิขอลาโตไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าเว้าอันใดผิดพลาดบ่ม่วนก็ ขอโทษนำหลายๆพี่น้องเอ้ยสามารถคอมเมนต์ติชมได้อยู่ใต้คอมเมนต์พี่น้องเพื่อเอามาปรับปรุงพี่น้องเอ้ยฮะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ ฮะสบายดี
สบายดีเนาะสบายดี
อ่าโดย